ถ้าจัดสรรให้เป็นส่วนรวมที่ดีนะคะแล้วก็ทำให้แบบว่า อะไรคะไม่มีการที่ว่าจะต้องโอเค จะต้องมีข้อจำกัดให้เยอะอย่างเงี้ยมันก็คงจะดีอะนะคะ แต่ถ้าการถามว่าถ้าอีกส่วนหนึ่งในใจก็คิดว่าเป็นการที่ว่าเป็นพื้นฐานที่เป็นสำหรับคนทั่วๆไปมันก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เราเนี่ยดิฉันจะตอบดิฉันก็ถือว่าอยู่ในจุดนี้เหมือนกันยังไงก็ ต้องเข้ากับคนส่วนมากมากกว่า
คิดว่ายังไม่สมควรเป็นนะ ตอนนี้ยังไม่สมควรเป็นเพราะว่ายังไงคือผมคนไทยเอางี้ดีกว่า ผมก็อยากให้อยู่กับคนไทย คำว่ามรดกโลกนี่ผมยังไม่รู้จักว่าเป็นยังไงแต่รู้ว่า อย่างองค์พระปฐมเจดีย์เนี่ยมันเป็นของคนไทย เราก็อยากจะให้อยู่กับคนไทยนานๆถ้าคนไทยเนี่ยแบบว่าจะได้เข้าออกกันได้สะดวก แล้วการที่เป็นมรดกโลกเนี่ยมันจะแบบว่าไงจะมีการแบบ ปิด กีดกัน
เสียงไม่เห็นด้วยจากผู้ค้าหลากหลายอาชีพในบริเวณรอบองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมต่อกรณีกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมพยายามเสนอชื่อองค์พระปฐมเจดีย์ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกหรือยูเนสโกซึ่งถือว่าเป็นโจทย์สำคัญที่คณะอนุกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลกด้านวัฒนธรรมต้องกลับมาทบทวนหลังจากในปี 2550 ได้สำรวจความคิดเห็นเรื่องนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งแต่กลับถูกชาวบ้านคัดค้านจนต้องยกเลิกในท้ายที่สุด
ที่มาอยู่เขาขายกันมานานมากตั้งแต่รุ่น พ่อรุ่นมาถึงรุ่นลูกแล้วตอนนี้นะก็ประมาณสัก 40-50 ปีที่เขามาตั้งขายกันนะแต่ก่อนก็ยังไม่มากตอนหลังก็มีเข้ามาก็เพิ่มขึ้นทางวัดก็เลยต้องทำเป็นระเบียบควบคุมนะออก ระเบียบมาว่าห้ามร้านค้าเพิ่มทำทะเบียน นะร้านค้าที่อยู่แล้วสมมติร้านค้ามีอยู่ร้อยเจ้าอย่างเงี้ยนะเราก็ทำทะเบียนคุมไว้เลยนะ ทำทะเบียนไว้ตั้งแต่ปี39 จดทะเบียนหมดเลย แล้วก็ใครจะมาลงใหม่นี่ไม่ให้ลงแล้ว
สวนทางกับความเห็นของนักท่องเที่ยวบางรายที่มองว่าการขึ้นทะเบียนองค์พระปฐมเจดีย์เป็นมรดกโลกช่วยสร้างรายได้ด้านการท่องเที่ยวอีกทั้งยังทำให้ชาวต่างชาติรู้จักโบราณสถานสำคัญของชาติมากขึ้น
จริงๆก็ดีนะคะถือว่าเราจะได้เป็นคือจะได้เป็นเหมือนเป็น มรดก คือนอกจากเป็นของเมืองไทยแล้วยังเป็นให้ที่โลกทั่วโลกได้รับรู้ ถึงสิ่งนี้ด้วยที่เมืองไทยมีค่ะ
ว่าดีครับเห็นด้วยครับ ก็เท่าที่รู้มาประวัติของพระก็ เก่าแก่มาก ซึ่งมาจากทางเหนือใช่ไหม แต่ประวัติโดยแท้จริงทั้งหมดก็ไม่รู้แต่ก็เห็นด้วยนะครับเพราะเป็นองค์พระปฐมที่ใหญ่
ขณะที่ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ต้องเดินหน้าทำความเข้าใจกับกลุ่มผู้ค้า
มรดก อันนี้เผยแพร่ได้เพราะมีอะไรองค์ประกอบอะไรอีกประมาณ 4-5 เรื่องปรากฏอยู่ใน
และชาวบ้านบริเวณรอบองค์พระปฐมเจดีย์ต่อไป เพราะการบริหารจัดการมรดกโลกแต่ละสถานที่มีความแตกต่างกัน
เอกสารสิทธิ์ที่เรา แล้วก็ในกรณี หน้าที่ของกระทรวงก็คือกลับไปเพื่อทำความเข้าใจในกลุ่มเป้าหมายที่ยังมีความเห็นต่างและขณะเดียวกันก็ต้องแสวงหากลไกอื่นๆเช่นกลไกที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยจะต้องให้ประชาชนในเขตนครปฐมกลุ่มอื่นมาร่วมแล้วก็สิ่งที่ชาวบ้านยังกังวลอยู่ต้องตอบคำถามให้ได้ว่าถ้าเราขึ้นทะเบียนมรดกโลกแล้วเนี่ย ชาวบ้านหรือชุมชน จะสามารถอยู่ร่วมกับมรดกโลกนี้อย่างไรการขึ้นหรือไม่ขึ้นเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นกระบวนการหนึ่งเท่านั้นที่จะทำให้เห็นคุณค่ามันมีวิธีการบริหารจัดการการไม่ได้ขึ้นไม่ได้แปลว่าโบราณสถานนี้จะไม่มีคุณค่า
ข้อมูลจากสำนักโบราณคดีกรมศิลปากรระบุว่าคณะกรรมการมรดกโลกได้กำหนดเกณฑ์การนำเสนอมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่าโดดเด่นเป็นสากลจำนวน 6 ข้อหากมีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์อย่างน้อย 1 ข้อจะได้รับการพิจารณาประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกซึ่งองค์พระปฐมเจดีย์ก็เข้าข่ายตามเกณฑ์การเสนอชื่อเป็นมรดกโลกถึง 5 ข้อจากทั้งหมด 6 ข้อ คือเป็นสถาปัตยกรรมที่มีความโดดเด่นทางศิลปะซึ่งแสดงอัจฉริยะของมนุษย์เป็นแหล่งที่รับพุทธศาสนาจากอินเดียเผยแผ่และสืบทอดต่อไปอย่างกว้างไกล เป็นแหล่งอารยธรรมที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของภูมิภาคและโลกมีเทคนิคการก่อสร้างที่แสดงถึงวิทยากรชั้นสูงและภูมิทัศน์ทางวัฒนธรรมเป็นเลิศและมีประเพณีวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับแหล่งและผูกพันกับวิถีชีวิตของประชาชน
ไม่ได้ถึงขั้นว่าจำเป็นต้องขึ้นเสมอไปนะครับผมอย่างที่ผมเรียนว่าเราเพียงแต่ทำความเข้าใจว่าการ รักษาโบราณสถานเนี่ยนอกจากการรักษาแล้วโบราณสถานนั้นสามารถทำให้เกิดคุณค่าและมูลค่าเพิ่มกับชุมชนได้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีความประสงค์จะทำเนี่ยกระทรวงก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรแต่ว่าคุณในที่นี้หมายถึงประชาชนโดยภาพรวมของทั้งจังหวัดด้วยนะครับว่าจะเอาอย่างไร
ปัจจุบันประเทศไทยมีแหล่งมรดกโลกที่ได้รับการขึ้นทะเบียนแล้ว 5 แห่ง เป็นแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม 3 แห่ง ทั้งเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร และนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา รวมทั้งแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ส่วนแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติ 2 แห่ง คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ ห้วยขาแข้ง และผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ เบญจมาศวิถี Voice TV รายงาน